จะจดหรือไม่จดทะเบียนสมรส หมอดูทักว่าทั้งสองคนไม่ใช่คู่กัน
ฮะ
แต่งงานไปแล้วเงินจะเก็บไว้ที่ใคร มีใครสักคนจากไปก่อนจะทำยังไง งานบ้านเป็นหน้าที่ใคร วางแผนว่าจะมีลูกหรือไม่
ฉันสงสารลูกที่จะเกิดขึ้นมาในครอบครัวนี้โอ้ยไม่อยากคิดถึงเลย แต่ฉันก็รักเธอที่เธอเป็นอย่างนี้แหละว่านไฉ และนี่คือ Q&A ก่อนแต่งงานจะต้องเตรียมอะไรบ้าง
ถ้าไม่แต่งงานอยู่ด้วยกันได้ไหม
ได้
ได้ ไม่ต้องแต่งเลยว่าไป
ตอนนี้กมอนอและคุณวช นะคะ
แล้วตอนนี้เราอยู่ไหนนะ
อยู่ที่สถานีบางซ่อน
บางซ่อน เป็นสถานีที่มีทั้งสายสีแดงสายสีม่วงมีรถไฟธรรมดาด้วยทุกอย่างมารวมกันอยู่บางซ่อนนะครับอีกแป๊บนึงน่าจะมีสถานีอวกาศ
ไม่คือน้องเขาบอกว่ามันคือชุมทางแล้วเว้ยตรงเนี้ยเพราะว่า
ชุมทางบางซ่อน
ใช่ใช่ใช่
หลายคนจะคิดว่าการที่อยู่ดีๆเปลี่ยนสถานะจากแฟนเนี่ยแล้วก็กลายมาเป็นคู่สามีภรรยามันง่ายแค่มีกระดาษจดทะเบียนสมรสจัดงานแต่งง่ายบอกเลยว่า
ไม่ง่าย
ยากมากมันมีแบบ
คือ
detail เยอะมากๆเดี๋ยวนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ
เรามีชีวิตของเรามานึกออกปะแล้วกำลังจะต้องมีใครอีกคนนึงเข้ามาในชีวิตต้องไปอยู่ด้วยกันเฮ้ยมันต้องแบบดูว่าเราเข้ากันได้ไหมต่างกันยังไง
เรื่องแรกเลยมันเรื่องสำคัญมากๆทุกคนมันคือเรื่องของกระเป๋าตังค์เพราะว่าเราหาเงินคนเดียวแล้วมันก็จะเครียดอันนี้ก็ต้องเรื่องว่า
ต้องคุยแล้วว่ากระเป๋าตังกองกลางเป็นยังไงกระเป๋าฉันกระเป๋าเธอ ก็คือกองกลางกระเป๋าฉัน กระเป๋าเธอ
อ๋อ
ใช่ไหม
ทำไมทุกอย่างมันเอียงไปทางนี้หมดเลย
เอาไม่ใช่หรอเอาหัวเราะอะไร
รู้สึกโครง รู้สึกโค
อย่าเย็นอย่าเย็น
รง เรื่องนี้เดี๋ยวจะมาช่วยกันวางแผนครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับหลายๆคู่ทำงานยังไงแต่งงานไปแล้วแล้วจะไปอยู่ด้วยกันที่ไหนอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเพราะว่าบางคนอาจจะแบบทำงานกันคนละที่ต้องเดินทางต้องอะไรเพราะฉะนั้นมันสำคัญมากนะแบบยิ่งแบบอยู่ในกรุงเทพอ่ะคือรถติดเป็นสิ่งที่แบบโอ้โหแบบมันหมดพลังงาน
ใช่ครับและนี่ครับจากบางซ่อนเมื่อกี้เดินมายังไม่ถึงนาทีเลย
ใช่
ใกล้มาก
นับก้าวดูแล้วเนี่ยได้ประมาณ50 เมตร
50 เมตรเองเหรอ
จริง
50 เมตรแล้วเราก็ถึงโครงการที่น่าจะตอบโจทย์ใครหลายคนที่กำลังจะมีชีวิตคู่หรือว่าอยากได้พื้นที่ที่มันเข้าเมืองง่ายและนี่คือโครงการเมโทรสกายบางซื่อประชา
ชื่
ชื่น
น ที่เมโทรสกายบางซื่ออินเตอร์เชนเนี่ยคือเขาออกแบบให้แบบตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์คนเมืองแล้วก็คนรุ่นใหม่แบบเราๆเลยค่ะเพราะว่ามันอยู่ในทำเลที่ตั้งที่ดีมากติดทางรถไฟฟ้าแล้วก็ติดทางด่วนคือเดินทางสะดวกสุดๆและส่วนกลางที่นี่นะคือปังมากแล้วว่าคือจัดเต็ม Facility จุกๆไปเลยนี่ชอบมากคือเขาเติมความเขียวด้วยสวนที่สามารถมาเดินเล่นหรือว่ามาออกกำลังกายกลางแจ้งได้เลยและมุมพักผ่อนนะคือแบบมีเยอะมากค่ะทั้ง indoor แล้วก็ outdoor แบบที่ลูกบ้านเนี่ยสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนี่แล้วก็นี่เลยฟิตเนสคือมีเครื่องออกกำลังกายครบมาก และสระว่ายน้ำก็คือสามารถมองเห็นวิวเมืองได้เลยให้ feel เหมือนแบบมาพักผ่อนที่โรงแรมอะไรอย่างนั้นเลยจ้า คือตอนนี้ก็คือมาโผล่ที่ส่วนกลางนะคะพี่ว่านชอบไหม
ดีมากเลยอ่ะอันนี้เป็นสระว่ายน้ำที่ใหญ่ที่สุดของโครงการนี้นะครับ
คือจริงๆเขามีหลายตึกใช่ไหมแล้วก็ทุกตึกก็จะมีสระว่ายน้ำแต่นี้เรามาที่ตึก
ใช่
B
ซึ่งเป็นแบบวิวที่ดีมากๆเราจะมองเห็นเมืองชัดเจนเลยนะครับ
และนี่คือ Q&A ก่อนแต่งงานจะต้องเตรียมอะไรบ้าง
ทำไมคุณเครียดอะครับคุณว่าน
คิดก่อนเตรียมสมองให้พร้อมมีเป็นหมื่นล้านคำอยู่ในใจ
เหมือนกันมา
ทำไมต้องแต่งงานถ้าไม่แต่งงานอยู่ด้วยกันได้ไหม
ได้
ได้
อ้าว
มันต้องแต่งเลยว่าไป
ไม่มันได้จริงๆไงเขารู้สึกอ่ะ
สำหรับผู้ชายนะการแต่งงานเป็นเหมือนคำมั่นสัญญาว่าโอเคเราจะอยู่กับเขาตลอดชีวิต เราจะเป็นของเขาแค่คนเดียว อันนั้นคือพูดเสี่ยวๆแต่ว่าถ้าเกิดพูดจริงๆมันคือเรื่องของอยู่ด้วยกันจะวางแผนไปอีก step หนึ่งมันคือจริงจังมากยิ่งขึ้นนึกออกปะ
อยากจัดงานแต่งงานเล็กหรือใหญ่
เล็ก
เล็ก
ในงานแต่งงานจะเน้นพิธีรีตองหรือเรียบง่าย
เรียบง่าย
พิธีรีตองผมอยากให้คุณรำถวายก่อนเข้าบ้านแล้วผมก็จะรำถวายคุณเช่นเดียวกันและฉันจะกราบ
พิธีบ้าอะไรวะ
<laughs> อยากเรียบง่ายเรียบง่าย
เรียบง่ายฉันอยากเรียบง่ายมาก
ไม่ต้องแต่งก็ได้บางคนที่ไม่ได้เชื่อในพิธีครับหรือแต่งแต่ไม่ต้องจัดงานยิ่งใหญ่อลัง้การก็ได้ใช่มันคือ
ใช่ ก็ได ใช่ มัน free form มากเลยสำหรับยุคนี้แล้วแต่การตกลงกันระหว่างสองครอบครัว
ชุดแต่งงานจะเช่าหรือตัด
ตัด
ตัดคือเช่าของเขามาแล้วตัดให้ยับเลย
ใช่ก็คือให้มันเป็นส่วนๆ
แล้วไปคืน เอาให้โดนปรับพอดีมีตังค์ไงเราจะได้แบบ
ไอ้บ้าตัด
ให้เขาปรับเลยผมปรับผมไปเลย <laughs> อ๋อเราตัดให้มันจะได้พอดีตัว
ไอ้บ้า ตัดชุดแต่งงานวัดชุดแล้วตัด ให้มันฟิต หลังจากที่ดูส่วนกลางกันเสร็จแล้วเนี่ยเราขอ move ไปดูห้องดีกว่าค่ะคือเข้าไปปุ๊บนะทุกคนสิ่งแรกที่เราเห็นเลยคือห้อง2ชั้นมีบันไดแล้วก็มีเพดานสูงเพราะว่าเขาเป็น MOFF Double Space คอนโด2ชั้นที่ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบายเหมือนอยู่บ้านและพื้นที่ในห้องเนี่ยก็ถูกจัดเป็นสัดเป็นส่วนอย่างดีเลย
พี่อายพี่ว่าอยากได้ว่ะ
เฮ้ย พี่ว่านใจเย็นๆคือเพิ่งถึงอยู่ตรงบันไดคุณพี่ใจเย็นๆเฮ้
เฮ้ย
ย
ชั้นสองเขาทำฟังก์ชันดีมากเลยอะชอบตรงที่เตียงอันเนี้ยเวลานอนอะคือเห็นวิวเป็นเมืองไม่พอเห็นรถไฟฟ้าวิ่งตรงนั้นเนาะ
คือพื้นที่ข้างบนตรงเนี้ยตั้งแต่คุณขึ้นมาเนี่ยใช่ไหมบนนี้จากตอนแรกเป็น8ตารางเมตรเขาเพิ่มให้เป็น14ตารางเมตร
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่แล้ว
คุณรู้ได้ไงอะ
เพราะว่าน้องบอกข้อมูลเรามี
<laughs> รู้พร้อมกันตรงนี้แต่ว่ามันใหญ่มากอะห้องนี้เขาดีไซน์มี walk in closet อยู่ตรงนี้
มันเป็นส่วนที่บังสายตาฝั่งนู้นก็คือจะเก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรก็เก็บไปนึกออกไหม
นี่ก็แขวนได้แบบนี้นะแล้วก็มีเก็บกระเป๋าเดินทางตรงนี้อันนี้คือ built in มานะ
ห้องเขาจะได้เป็นแบบปกติแล้วแต่ดีไซน์พอเราได้เป็น double space อ่ะมันคือการที่เหมือนแบบมันมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากขึ้นวืบ นี่ก็คือในโซน double space ก็คือชั้น2เหมือนกัน
อันนี้เขาออกแบบมาเป็นแบบมุมฟังเพลง มีเครื่องเสียง มีใส่
มุมนั่งเล่นมุมต่าง
จัด decoration ให้มันออกมาแบบตามไลฟ์สไตล์ของคุณ
ๆมันน่ารัก หรือว่าจะทำเป็น space ในการทำงานต่างๆ chill หรือว่าคุณอยากจะเอาบาร์ขึ้นมาวางตรงนี้ ก็ไม่ติด ใช่ไหม
ตื่นมาเข้าบาร์เลย
barber
บาร์
หมายถึงว่าตัดผมเวลาตัดผม
เข้าสู่ช่วงคำถามจากทางบ้านอีกแล้วนะครับ
แต่งงานกันไปแล้ว วางแผนว่าจะมีลูกหรือไม่
ไม่
นี่
อ้าว
อ้าวจริงเหรอไม่อยากมีเหรอ
หมายถึงว่าไม่อยากมีณตอนที่แบบหลังจากแต่งงานอะ
ตอนแรกอยากมีแต่พอจะแต่งงานจริงๆอ่ะมันรู้สึกว่าเราควรอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาก่อนหรือเปล่าก่อนที่จะแบบมีเจ้าตัวเล็กตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าขอใช้ชีวิตกันสองคนอีกพักหนึ่ง
เดี๋ยวก็ต้องวางแผนแหละว่าจะมีไม่มียังไงปรึกษาคุณหมอไว้ไหมอะไรยังไง
มดลูกของคุณไม่เคยรอใคร มันฟอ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 ลงไปทุกวัน
อันนี้คือเพลงจริงๆปะ
เพิ่งแต่งเมื่อกี้
มดลูกของคุณไม่เคย
อยากมีลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิง
ผู้หญิง
ให้ลูกเลือกเองคือถ้าจริงๆอยากได้ลูกผู้ชายแต่สมมติถ้าลูกผู้ชายเกิดมาแล้วแบบนางอยากเลือกเองอ่ะก็จะ support นางเต็มที่
ใช่ คงจะ happy ถ้าเกิดได้เห็นคนในครอบครัวเขายิ้มไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ตามอะเนาะ
ใครจะเป็นผู้นำในการสอนลูก
แม่
ด้วยกัน
คุณดูไงเราดูห่างๆคุณเป็นตัวดุคุณต้องวางแผนนะเพราะว่าถ้าพ่อแม่ดุสองคนลูกมีปัญหาแน่นอนเดี๋ยวพ่อแม่ตามใจทั้งหมดก็คือไม่ work มันต้องมีเหมือนตำรวจเวลาแบบสืบสวน CIA เนอะปะมันมีตัวดุกับตัวโอ
เนี่ยแล้วเขาก็จะรับบทบาทว่าเขาอยากเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ลูกรักเว้ยนึกออกปะ
แม่อายกับไม้แขวนเสื้อที่หายไป
ไม่เอาฉันไม่ตีลูกด้วยไม้แขวนเสื้อ
อ๋อ ก็คือจะไม่ตีลูก
ตีลูกด้วยไม้ที
โอ้โห แม่อินโคทิงมาหน่อย
ลองวางแผนกันต้องมี character ในการเป็นพ่อแม่ก่อนที่คุณจะแต่งงานโดยความที่พี่อายใจเย็นกว่าพี่อายใจเย็น
เราก็เป็นคนใจเย็นเราก็จะได้โอบลูกได้
มันต้องผัดกันแหละผัดกันด่าทำไมถึงกินโจ๊กไม่หมดข้าวปลานั้นหายาก
ผัดกันโอ ต้องลำบากออกเรือไป
ฉิงโฉหมาฮั่นหวังโฉ
ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยฉันสงสารโลกที่จะเกิดขึ้นมาในครอบครัวนี้ โอเคค่ะทุกคน นอกจากห้องนอนชั้น2ที่เขาให้ space มาเยอะแล้วนะ เฮ้ยเราจะบอกว่าห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวชั้นล่างอ่ะเขาก็ให้พื้นที่มาเยอะเหมือนกัน แล้วเราว่านะ จุดที่ดีคืออากาศมันถ่ายเทดีด้วย พี่ว่านจ๋า พี่ว่านอยู่ไหนหุยมันให้ feel แบบอยู่บ้านเหมือนกันนะ ห้องนอนฉันมีใครบ้างพี่ว่านเฮ้ย
รีบหาให้เจอได้ป่ะจะตายอยู่แล้วเนี่ย
พี่ว่านแล้วเขาไปอยู่ในนั้นได้ยังไง
ตรงนี้คือมุมที่เป็นมุมสำนึกผิดใหม่ของเรา
เธอหามุมสำนึกผิดอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่เข้าเรื่องก่อนตรงนี้คือเป็นโซนใต้บันไดนึกออกปะที่เราขึ้นไปข้างบนนี้ก็จัดสรรออกมาให้ตรงนี้เขาใส่เสื้อผ้าได้
คือจริงๆแล้วตรงนี้จะเป็นใต้บันไดจะไม่มีถูกไหมคะ
ใช่คุณก็บิ้วแล้วแต่ว่าคุณอยากได้ช่องกี่ช่องอันนี้คือเก็บอุปกรณ์ทำ
อ๋อ อุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆเฮ้ยดีเรารู้สึกว่านี่เป็นการจัดสรรพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามหลักอีคอนเลยนะพื้นที่แบบมันเจ๋งมากมันไม่เสียประโยชน์เปล่าๆแล้วมันสวยด้วยอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ฟังก์ชันมากเลยครับอันนี้เมื่อกี้พาขึ้นไปดูข้างบนมาก่อนนะแล้วก็ข้างล่างจะเห็นว่ามันโปร่งมากๆเลยด้วยความที่หน้าต่างที่เขาให้มาใหญ่มากอ่ะ
เหมือนข้างบนเลย ที่มันจะมีความเปิดโล่งอ่ะ
เขาให้หน้าต่างมาค่อนข้างบางใหญ่บานใหญ่
บางใหญ่ก็คืออยู่ใกล้ๆก็มี
อยู่นนทบุรีถ้าวิวชั้นนี้นะเห็นภูเขาจริงๆใช่ครับ
ฮะ เห็นภูเขาเลยเหรอ ใหญ่ไหม
ดีดี
เข้าสู่ช่วงคำถามทางบ้านครับ
จะจดหรือไม่จดทะเบียนสมรส
จด
จด
ถ้าแต่งงานกันไปแล้วหมอดูทักว่าทั้งสองคนไม่ใช่คู่กันจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
หนักแน่นว่ะ
จริง หนักแน่นว่ะ
แล้วคนดูผมจะบอกเลยนะตอนคบกันใหม่ๆอ่ะเขาไปดูหมอใจแม่งแบบ มันโอเคไหมแต่สุดท้ายแล้วมันผลออกมาดีก็คือ เขาเชื่อหมอดูหมอดูบอกว่าคนเนี้ยเป็นเทพบุตรมาเกิด
ไม่ใช่เลยถ้าเกิดคุณคิดว่าการที่ฉันคบคุณเพราะว่าหมอดูทักว่าดีผิดนะคะเราก็จะเชื่อในสิ่งที่เราอยากจะเชื่ออย่างที่เขาพูดเลยว่าเฮ็ดในสิ่งที่เสือเสือในสิ่งที่เฮ็ด
ครับ
แต่งงานไปแล้วเงินจะเก็บไว้ที่ใคร
ต่างคนต่างเก็บ
ผมให้พี่อายเก็บ
ไม่จริงไม่จริงเราคุยกันเอาไว้ตลอดว่าแบบควรจะมีกองกลางเอาไว้
ออมไว้วันหนึ่งมีบุตรนะสำหรับค่าบ้านนะแต่ว่ากระเป๋าตรงกลางเนี่ยวางแผนไว้เพื่อให้มีส่วนร่วมในการใช้จ่ายด้วยกันขอเรียกระบบนี้ว่าระบบสามเป๋ามันจะไม่เกิดปัญหาการซ่อนเงินเมีย แน่นอนเนี่ยหรอปะระบบสามเป๋า
เยี่ยม เงิน
เอ๊ะ
งานบ้านเป็นหน้าที่ใคร
พี่เมย์กับพี่อายพี่เมย์คือแม่บ้านของเรา
พี่เมย์
insert พี่เมย์ค่ะปึ้ง
เรื่องด้วยความที่ผมไม่ถนัดเรื่องทำความสะอาดบ้านด้วยแม่บ้านก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับสำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์คืออยู่คอนโดเนี่ยเวลาเราไม่มีเวลาคุณจ้างแม่บ้านรายวันเนี่ยมันเป็นมิตรกว่านะบางห้องอย่างตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าอาทิตย์ละครั้งอ่ะก็สะอาดมากๆแล้วนะ
จะเลือกบ้านหรือคอนโดคะ
ได้หมดเลย
ทั้งคู่ เอ้า
ฮะ
จริงเหรอ
ถ้าอยู่บ้านเนี่ยก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดเนี่ยณวันนี้ที่ต้องทำงานด้วยอยู่ในคอนโดใกล้เมืองเดินทางสะดวกมัน่ก็ดีอีกแบบหนึ่งตรงนี้มันอยู่ติดรถไฟฟ้าสายสีแดง
อ๋อ ใช ใช่
แล้วคือขึ้นชื่อเรื่องความเร็ว
จะวางแผนอะไรก็ดูดีๆเพราะฉะนั้นคุณว่ารับกี่ห้องนะคะ
17 ห้องนะครับเดี๋ยวเอาไม่ใส่ถั่วงอกนะครับเอาพิเศษลูกชิ้นครับ
ดำเนินการเลยนะคะ
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
เอารอ
ไม่ใช่เกาเหลา
ถ้าซื้อคอนโดจะกู้ร่วมหรือกู้คนเดียว
คนเดียว
กู้ร่วม อ๋อก็ง่ายๆเลยเขากู้เขาผ่อนก็ชื่อเรา
ฉันรวย
อ้าวดีโอเคคำถามต่อไปค่ะ
<laughs> ไม่รวยไม่รวย
ถ้าพ่อแม่มาขออยู่ด้วยจะมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มี
คือสบายมาก
เรื่องอันนี้ของเราสองคนคือโชคดีที่พ่อแม่เขาเป็นแก๊งอะอย่างเราอยู่เรือนหอแล้วเป็นบ้านอะไรเงี้ยเราก็มีห้องรองรับพ่อแม่เอาไว้สามารถมานอนทุกเสาร์อาทิตย์จะได้ไม่ต้องคิดถึงลูกแต่ว่าอีกโมเดลหนึ่งสำหรับคนอยู่คอนโดไม่ใช่เรื่องยากครับเพราะว่าคอนโดที่นี่ราคาไม่แพงเลยคุณซื้ออีกห้องหนึ่งเป็นห้องติดกันสำหรับ พ่อแม่มาอยู่ก็จะได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ใช้ Facility ในคอนโดที่นี่ร่วมกัน
โอ้
คุณไป
อ่ะ jingle มา
อ๋อฝากไข่ฝากไข่กันมาแล้วกัน
ข้อสุดท้าย
สุดท้ายจริงๆแล้วเหรอ
สุดท้ายจริง
ใช่
ยัง
โอเค
ๆหนูถ้าวันหนึ่งมีใครสักคนจากไปก่อนอีกคน จะทำยังไง
คำถามมันคือวางแผนครอบครัวไม่เอาวะ
โอ้ยไม่อยากคิดถึงเลยอ่ะ
สำหรับเรานะ ถ้าเกิดเลือกคู่ชีวิตแล้วถ้าเกิดอยู่ด้วยกันวันหนึ่งเป็นเรื่องคาดเดาไม่ได้ว่าถ้าเกิดมีคนหนึ่งจากไปก่อน ในกรณีถ้าเกิดพี่อายจากไปก่อนอะไรเงี้ย เราก็คงดูแลคนข้างหลังเขาให้ดี เราก็จะปริ้นรูปเขารูปใหญ่เป็นรูปที่จังไรที่สุด
<laughs>
แปะไว้บนหัวนอน จะได้รู้สึกว่าเราจะคิดถึงเขาในมุมที่มันไม่ได้เศร้า
เคยคิดแบบนี้เหมือนกันนะแบบคนที่อยู่อ่ะคือคนที่แบบน่าสงสารเหมือนกันนะแต่ก็คงต้องแบบเดินหน้าต่อไปให้มันโอเคที่สุดอ่ะแบบดูแลคนที่ยังอยู่เศร้าจังเธอนึกออกไหมแบบว่าถ้าเกิดคนที่ยังอยู่อ่ะ
ว่าซุ้งเหรอครับ
มันต้องอยู่กับทุกๆอย่างนะเว้ย
จะจามจะจาม
<laughs> เป็นคน sensitive กับเรื่องกับความตายมากเว้ยพยายามฝึกนะเว้ยพยายามฝึกว่าแบบจะเตรียมใจยังไงแต่สุดท้ายไม่ว่าเราจะเตรียมตัวยังไงเวลามันเผชิญหน้าจริงๆอ่ะมันแบบแม่งยาก
ฝากไข่ฝากไข่กันมาแล้วกัน ดึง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 
แต่ฉันก็รักเธอที่เธอเป็นอย่างนี้แหละว่านไฉ
ฉันไม่ตายหรอกฉันเป็นคนอย่างนี้ฉันไม่ตายหรอกโอ้ ฉันไม่ตายหรอก
โอ้ย Q&A ครั้งนี้เรานึกว่าเราจะมาเมาท์มอยสนุกสนุกกันกับพี่ว่านอะแต่พอมาเจอคำถามข้อสุดท้ายอะน้ำตาไหลเฉยเลย ก็คำถามมันโดนไปถึงหัวใจเลยจริงๆทุกคน แต่คำตอบที่เราตอบกันมาเนี่ยมันก็เป็นความเห็นของคู่เรานะ ใครที่ดูอยู่เนี่ยจะคิดเหมือนกันหรือว่าจะต่างกันมันก็ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเลยค่ะ ยังไงก็ลองแชร์ความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ เราจะรออ่าน แล้วก็ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ขอฝากไว้นิดนึงเลย คือเราเชื่อว่าทุกๆคู่ทุกๆความสัมพันธ์อ่ะมันไม่มีทางเลยที่จะเหมือนกัน 100% แบบแน่นอน แค่ต้องพูดคุยกันเยอะๆอ่ะให้เราเข้าใจความเหมือนแล้วก็ความต่างของอีกคน เราจะได้จัดสรรความสัมพันธ์ให้มันลงตัวได้ และถ้าคุณกำลังมองหา space ดีๆ สักที่หนึ่งที่มันลงตัวทั้งพื้นที่ใช้สอย ทั้งความสะดวกสบายต่างๆ รวมไปถึงการเดินทาง เราว่าก็ต้องนี่เลยคอนโด Metro Sky บางซื่อ Interchange ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ